ตกปลาหมึกครั้งแรกเรือโคตรซิ่งอ่ะ
เยเดอร์ไอ้นัทธา
มาเฉย
มาเฉย มาอีกแล้วนะคะมาอีกแล้ว มาแล้วมาแล้ว
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือแหลมบริหายแล้ว เราตอนนี้เราก็จะไปเกาะล้านครั้งแรก กำลังจะไปขึ้นเรือกันนะนี่ ไปเดี๋ยวไปดูกัน
They said to wait for the right time, and I think tonight might just be right. I know you want to do it too, so bring your courage, there's no rules. Don't be scared, just trust me. Take my hand any minute now. Get ready to smile. And I just wanna see the colors and rainbows, 'cause we just wanna be in this dream forever. Just in this dream forever. Just forever. Just
ตอนนี้เราก็ถึงเกาะล้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้เดี๋ยวจะไปเช็คอินที่ ที่พักอีกทีนึง
Deep in this vice. Just enjoy, take my advice. You say that you love it and you're okay, but I know better and you're afraid. Have no shame, just let go. Follow me to another land. Try to understand. And I just wanna see the colors and rainbows, 'cause we just wanna Be in this dream forever. Just in this dream forever. Forever. Just
ตอนนี้เรา รถ
รถที่พักของเราก็ได้มารับเราเรียบร้อยแล้ว
กระป๋อ รถกระป๋อ
ตอนนี้เรามีความ โหยหาแอลกอฮอล์มาก
จริงไหม จริง เดี๋ยวบอกไอ้ต้อม
นี่
มาทำงานอยู่เนี่ย
เรากลัวไม่อิ่มครับเราพกสละลอยแก้วมาด้วยของใครวะเฮ้ยของใครเนี่ย
ใครวะ
แต่กูว่าตาเก็บแล้ว
เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนถึงที่พักครับผม
They said to wait for the right time, and I think tonight might just be right. I know you want to do it too, so bring your courage, there's no rules. Don't be scared, just trust me. Take my hand any minute now. Get ready to smile. And I just wanna see the colors and rainbows, 'cause we just wanna be in this dream forever. Just in this dream forever. Just forever. Just in this dream forever. Now that you're knee deep in this vice, just enjoy, take my advice. You say that you love it and
นี่นะคะ คนไม่มีคู่
คนนี้ใช่ไหม
คนนี้
คนนี้คนนี้คนนี้
คนไม่มีคู่ อันนี้มาเป็นคู่
อันนี้คนมาเป็นคู่
อันนี้มาเป็นคู่ อันนั้นมาเป็นขี้
อันนั้นมาแบบคนเดียว
คนขับสุชาติ
Try to understand.
ตอนนี้เราก็มา ขึ้นเรือแล้วกำลังจะไปตกปลาหมึกกัน
The colors and rainbows, 'cause we just wanna be In this dream forever. Just in this dream forever. Forever. Just and I just wanna see the colors and rainbows, 'cause we just wanna be in this dream forever. Just wanna see. 'Cause we just wanna be in this dream forever.
ได้แล้ว เย็ดเก เย้ทั้งหนึ่งในถนัดสี
ว่าหลุดว่ะเฮ้ยติดอยู่ติดอยู่นะ
ติดติดมันงออ่ะติด
โอ้
โอ้ย ไอ้เหี้ยมันปิดใส่กู
ยิ้ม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 
จบแล้ว
เย็ดเด้อไอ้น็อตทาเย้
โอ้ได้
มาเฉย
ได้
ครับผม
เปิดได้
ติด ดึงไปเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้ปัดก็ได้อีก
ไอ้ปัดกันได้อีกแล้ว มาว่ามาว่า
มาแล้วครับมาแล้ว
เย้พี่บายเราโทรศัพท์มาโทรศัพท์
โหไม่เป็นไรไฟไปแล้วไม่เป็นไรแกะเลยพี่
เอา เย้เอาไป ไอแคปเอาแล้วนะ เยี่ยมไปเลยนี่นะคะ
มาแล้วครับ
มาแล้ว
กูไม่รู้จะคิดขึ้นหรือคิดลงเลยเนี่ย
คิดคือ มาอีกแล้วนะคะมาอีกแล้ว มาแล้วมาแล้ว ใหญ่ไหม อู้เฮีย
อยู่
โอ้ ยมาใหญ่เว้ย
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
เกี่ยวไม่ขึ้นมา ยังใหญ่เลยอ่ะ
ไม่ทันแล้วใหญ่
ได้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวพี่บัตร
ไม่
อุ้ยเฮียเฮียเฮีย
พอยังกินละจะกินละพอกันยัง
เออว่ะ ก็ควรจะได้ถึงแก่เวลา
โอเค ดูมันหายดิ แสบตา เท่าไหร่นะ
100 เดียว
โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาดสด
ตลาดสดหน้าวัด
หน้าวัด หน้าวัดอะไรอะ จำชื่อไม่ได้อะ เดี๋ยวเราเดินหาของ อาหารมื้อเย็น
เอาอะไรดี
มีร้านซีฟู้ด
เอาไปดู เดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้เราจะทำอะไรเป็นมื้อเย็น
อ๋อ นู่น
นี่
หอยเชลล์
แค่นี้ เฮ้ยไม่ใช่หอยเชลล์นี่มันหอยนมสาว
อันนี้ใหญ่เนาะ ไม่เคยกินใหญ่ขนาดนี้
หอยกินได้
หาดในที่อยู่ในเกาะล้านนะคะ ให้ได้ทุกหาดภายในชั่วโมง ได้ไหม
ได้ ต้องได้
โอเคไปกันเลย
หาดไหนนะ
นวล นวล
ไปเจอกัน
เลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่คือขึ้นมาจุดชมวิวเว้ยแต่ว่าไปไม่ถึงเพราะว่าทางมันชันมากแล้วฝนตกค่ะทุกคน นู่นก็หาดนะ หันแรงมาก
อ่ะ
หาดแสมค่ะ ลงไปแป๊บเดียวลึกเลยอ่ะ หาเทียน นะ หาดตายายค่ะ
เสียวเสียว มันเสียว
อันนี้เราก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วคลิป เกาะล้านของเราวันนี้นะฮะ คลิปตกปลาหมึกของเราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรารอเรือ กลับไปฝั่งแหลมบาลีไฮเหมือนเดิม แล้วรอเรือ ไปเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีฝั่งแหลมบาลีไฮครับ
เปียกแล้วกูอ่ะ
เปียกกูก็เปียก
ไอ้เหี้ยรักพี่ทีว่ะ
เปียกทุกวันอ่ะ
วันนี้เด็กๆวันนี้เด็กๆไปเลย
วันนี้เราก็ถึงกันไปที่เรียบร้อยแล้ว แหลม บาลีไฮ
ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ1 วัน เอ้ย
1 วัน 2 วัน 1 คืน
2 วัน 1 คืน เป็นไง
เป็นตะปวดตัวแท้
<laughs> โอเค
เดี๋ยวเราจะไปให้ดูช็อตที่ว่า บึ้มบั้มบึ้มบั้มบึ้มบั้มเนี่ยในเรือ เฮ้ยเขาดูไปแล้วสิ
ดูไปแล้ว
ต้องบอกว่าดูไปแล้วเหมือนในช็อตเลยที่ว่าจะบอกว่าปวดตัวเพราะอะไรก็ บึ้มบั้มบึ้มบั้มนั่นแหละในเรือนั่นแหละโอ้โห อย่างมัน ไฟนี้อย่างมัน
ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Area 85 ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย